ก่อนที่ผมจะเริ่มอ่านคุตบะห์นะครับก็ขอความร่วมมือพี่น้องนะครับขอให้ปิดเสียงโทรศัพท์มือถือ แล้วก็ ขอให้ตั้งใจฟังคุตบะห์นะครับ ด้วยนะครับผมอินนัลฮัมดุลิลลาฮินะฮ์มะดุฮูวะนัสตะอีนุฮูวะนัสตัฆฟิรุฮ์ วะนะอูซุบิลลาฮิมินชุรูริอันฟุซินา วะมินซัยยิอาติอามาลินา มันยะฮดิฮิลลาฮุฟะลามุฎิลละละฮ์ วะมันยุฎลิลฟะลาฮาดิยะละฮ์ วะอัชฮะดุอันลาอิลาฮะอิลลัลลอฮุวะฮดะฮูลาชะรีกะละฮ์ วะอัชฮะดุอันนะมุฮัมมัดันอับดุฮูวะรอซูลุฮ์ อัลลอฮุมะศ็อลลิวะซัลลิมวะบาริกอะลานะบีญินามุฮัมมัด วะอะลาอาลิฮิวะศอฮบิฮิอัจมะอีน อัมมาบะด ฟะยาอัยยูฮันนาส อิตตะกุลลอฮ์ อิตตะกุลลอฮ์ฮักกะตุกาติฮ์ วะลาตะมูตุนนะอิลลาวะอันตุมมุสลิมูน พี่น้องที่รักยิ่งของอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาทุกท่าน เราต้องขอชุกรต่อเอกองค์อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา ขอขอบคุณต่ออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา ที่ได้ให้พวกเรา ได้มีชีวิต มาถึงทุกวันนี้ ชีวิตที่อินชาอัลลอฮ์ เราจะได้ ประสบพบปะ กับรอมฎอน เดือนแห่งความดี ของอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาอีกครั้งหนึ่งอินชาอัลลอฮ์ แต่ก่อนหน้านั้น ในช่วง2 เดือนถึง3 เดือนที่ผ่านมานะครับเราจะเจอปัญหา ใหญ่ปัญหาหนึ่ง ซึ่งปัญหาที่ นะครับ อาจารย์อุสมานของเรานะครับเมื่อกี้ได้ยืนขึ้นประกาศ ถึงมาตรการ การดูแลตัวเอง การดูแลสังคม เพื่อปกป้อง นะครับแก้ไข ปัญหา โคโรนาไวรัสหรือว่า covid19 เราจะเห็นได้ว่า ถ้าเราฟังข่าวหรืออ่านหนังสือพิมพ์ ถ้าเป็นฉบับภาษาไทยนะฮะเราจะเจอทันทีว่า จะมีการพูดถึงว่า ตอนนี้ ในประเทศไทยเรา และประเทศอื่นๆทั่วโลกเนี่ยนะครับ จำนวนคนที่ติด ไวรัสที่ร้ายแรงชนิดนี้มีจำนวนเท่าไหร่แล้ว ทุกวัน หมอ นักการเมือง รวมทั้งประชาชนทั่วไปนะครับออกมาพูด ออกมาคุย ออกมาปรารภซึ่งกันและกันในเรื่องนี้ นั่นคือเป็นเรื่องส่วนตัวส่วนใหญ่ แต่ในส่วนของเศรษฐกิจ ระดับประเทศครับ ล่าสุดเมื่อวานนะครับ ในตลาดหุ้นนะฮะ พวกเราบอกว่าไกลตัวไปอาจารย์เนาะตลาดหุ้นนี่นะครับปกติก็จะไม่ปิดนะฮะ แต่เนื่องจากปัญหาโคโรนาไวรัสนะครับ เมื่อวานตลาดหุ้นต้องมีการหยุดเทรดไป30นาที นะครับเพราะเราบอกว่าหยุดเทรดเนี่ย นะความค่าเสียหายของมันเป็นหลายหมื่นหลายแสนล้านนะครับ เราไปบิ๊กซี บางคนบอกว่าไปแล้วคนหลงเหรงมากเลย ที่ที่มีคนเยอะๆนี่เมื่อก่อนนะฮะตอนนี้ก็คนก็จะน้อยลง ผมเจอนักศึกษาบอกอาจารย์ ไม่ต้องสอนแล้ว นะครับ เพราะว่าแต่พอดูในห้องมีกี่คนฮะ มี20คนผมบอกสอนต่อครับ นี่คือสิ่งที่มันเกิดขึ้นครับถ้า สร้างความตระหนก นะครับให้กับพวกเราทุกคนนะครับ และถ้าในระดับโลกนะฮะ เมื่อวานนะครับทรัมป์ ประธานาธิบดีของสหรัฐ ประกาศ นะครับ Travelers Bans หมายความว่าคนจากประเทศบางประเทศโดยเฉพาะอิตาลี นะครับ ประเทศยุโรปบางประเทศคนจากเอเชียที่เป็นจีน นะครับเป็นเกาหลีใต้ นะฮะรวมทั้งคนญี่ปุ่นเนี่ยนะครับไม่รับเข้าประเทศนะครับ ในยุโรปก็จะมีหลายๆประเทศเช่นเดียวกัน นะสเปนนะครับ เริ่มปิด border อย่างน้อยตอนนี้เมื่อเช้า4เมืองครับ สโลเวเนียสโลเวเกียนะครับปิดหมดแล้วฮะ นี่คือ ความตระหนัก และความตระหนกนะฮะอาจจะเป็นได้ทั้งสองนะครับที่มันเกิดขึ้น ตลาดหุ้นอเมริกานะครับ ตก 2,300 จุดนะครับถ้าคนเรียนการเงินก็จะรู้โอ้โหเยอะมากนะ อันนี้มากที่สุดในรอบ30ปี นะครับแล้วก็เรามีเหตุการณ์อื่นๆนะฮะราคาน้ำมัน ราคาทองทุกอย่างนะครับ แค่ การปรากฏ ตนแต่ไม่ปรากฏกายนะครับเพราะเราดูด้วยตาเปล่าไม่เห็นของโคโรนาไวรัสครับ เพราะฉะนั้น ล่าสุดนะครับเมื่อเช้าไปนั่งอ่านอัลญาซีเราะห์ภาษาอังกฤษบอกว่าอะไรครับ World markets collapse as Italy coronavirus death rise อีกครั้งนะฮะบอกว่า world markets นะครับด้วยตัว S นะ collapse as Italy coronavirus death rise เขาบอกว่าตลาดโลกนี่นะครับมันหมายถึงตลาดหุ้นตลาดทองตลาดน้ำมัน ซึ่งเป็นตลาดใหญ่สุดๆนะฮะของโลกเนี่ยนะครับล้มพังคลืนเลยนะฮะ เพราะอะไรครับจำนวนคนที่เสียชีวิตจาก covid19 เนี่ยในอิตาลีเนี่ยเพิ่มสูงขึ้นส่งผลกระทบทั่วโลกเลยครับ นะฮะ เพราะฉะนั้น เราสรุปได้ว่า โรคร้ายแค่ตัวเดียว เรามองมันไม่เห็นเลยนี่นะด้วยตาเปล่า สามารถส่งผลกระทบต่อ สุขภาพ นะครับชัดเจนมาก ส่งผลกระทบต่อเศรษฐกิจโลกนะครับ ส่งผลกระทบต่อการเมืองโลกครับ นะและก็ส่งผลกระทบต่อพวกเราทุกคนและก็ชีวิตก็เรียกว่าเป็น public life ชีวิตที่อยู่ในสังคมของพวกเราทุกคนครับ ฉะนั้น มันมีหลายคนบอกว่าถามเป็น คำถามว่า what's going on นะครับ what's going on อะไรกำลังเกิดขึ้นครับ นะฮะ แล้ว เรานะครับในฐานะที่เป็นมุสลิม เราก็มีแนวทางของเราเอง นะครับที่จะ deal ที่จะ เรียกว่าจัดการกับปัญหาเหล่านี้ นะครับ เรามีปัญหาอย่างไร เรามีแนวทางอย่างไรครับ แนวทางของเรานี่นะมันครอบคลุม เหมือนที่เราบอกว่า islam is the complete way of life islam เป็นศาสนาที่ครอบคลุม ทุกมิติของชีวิตนะครับ เราไม่ได้เชื่อแค่บอกว่าวิทยาศาสตร์โรคเกิดขึ้นทำให้เกิดปัญหาแบบนี้แบบนี้ทำให้คนตายแบบนี้ แค่นั้นไม่ครับ เราไม่ได้เชื่อว่า เศรษฐกิจที่มันมีปัญหาเพราะโรคนี้ เกิดจากโรคนี้อย่างเดียวครับไม่ครับ คนที่เป็นมุสลิมสิ่งที่มีความสำคัญที่สุด เหนือสิ่งอื่นใด ก็คือการที่เขาเชื่อ believe เตาฮีด that ว่าสิ่งเหล่านี้เนี่ย มันเกิดจาก อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา นั่นคือจุดตั้งต้นที่สำคัญที่สุดของมุสลิมครับ จุดตั้งต้นนั้นเนี่ย มันจะมีผลกระทบเป็นลูกโซ่นะครับ ต่อการ เขาเรียกว่า reactions นะครับการต่อการกระทำของเรา ในทุกๆด้าน ไม่ว่าจะเป็นด้านเศรษฐกิจเมื่อกี้นะฮะด้านสุขภาพด้านการเมืองและด้านสังคมและด้านอื่นๆครับ ถ้าเราไม่มีความเชื่อว่ามันมาจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาแล้วไซ เราจะ กลายเป็นคนที่มีอีหม่านอ่อนแอทันที แล้วเราจะกลายเป็นคนที่ตระหนก มากกว่าตระหนัก โดยทันทีทันใดครับพี่น้องครับ พูดถึงหลักความเชื่อเนี่ยอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาว่าไงครับ อะอูซุบิลลาฮิมินัชชัยฏอนิรเราะญีม อัลัมยะเรากัมอะฮลักนามินกับลิฮิมมินกรนิมมักกันนาฮุมฟิลอัรฎ์ มาลัมนุมักกินละกุมวะอัรซัลนัสสมาอะลัยฮิมมิดราราวะญะอัลนัลอันฮารตัจรีมินตะฮติฮิม ฟะอะฮลักนาฮุมบิซุนูบิฮิม วะอันชะนามินบะดิฮิมกรนันอาคอรีน นะครับ ซูเราะห์อันอามอายะห์ที่6นะครับ ความว่า พวกเขา มีได้เห็นหรอกหรือ ว่ามีประชาชาติกี่ประชาชาติแล้วนะครับ ที่เราอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้ทำลายก่อนหน้าพวกเขา ซึ่งเราได้ให้พวกเขามีอำนาจ มีความสามารถในหน้าแผ่นดิน ซึ่งสิ่งที่เราไม่ได้ให้แก่พวกเจ้า และเราได้ส่งฝนมายังพวกเขาอย่างมากมาย และเราได้ให้มีแม่น้ำหลายสายไหลอยู่เบื้องล่างพวกเขา แล้วเราก็ทำลายพวกเขาเสีย นะครับอัลลอฮ์ย้ำนะ ให้ทุกอย่างแล้วเราก็ทำลายพวกเขาเสีย เนื่องด้วยบรรดาความผิดของพวกเขา และเราได้ให้มีขึ้นหลังจากพวกเขา ซึ่งประชาชาติอื่นๆครับ นะนี่คือในส่วนของหลักความเชื่อครับ ว่าเราต้องเชื่อว่า นะฮะ อะไรก็แล้วแต่เนี่ยมันเกิดโดยรวมทั้งโคโรนาไวรัสนี่เกิดขึ้นจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา และเราเชื่อมั่นอีกว่าอินชาอัลลอฮ์ มันเป็นทั้งบาลา มันเป็นทั้งความท้าทาย นะครับให้พวกเรามนุษย์เนี่ยนะครับได้หา นะครับยาได้หาความเป็นนวัตกรรมต่างๆที่จะแก้ไขปัญหานี้ต่อไป ทำให้มนุษยชาตินี้ก้าวต่อไป ในอนาคตจนถึงวันกิยามะห์ นะครับนั่นคือหลักศรัทธาอัตเตาฮีดนะครับ อันที่สองครับ islam ได้ ให้นโยบายในหลักปฏิบัตินะครับ หลักปฏิบัติที่เกี่ยวข้องเนี่ย นะครับถ้าเราจำได้นะครับตอนแรกๆเนี่ยนะครับที่มันไวรัสชนิดนี้เกิดขึ้นนะที่ประเทศจีนใช่ไหมครับ นะ เขาจะบอกว่าสาเหตุหลักนะครับคือการรับประทาน นะ สัตว์บางอย่างเช่นค้างคาวหรือว่าอะไรบางชนิดนะครับ เป็นต้นเหตุของการเกิดขึ้นของโรคนี้นะครับ เราไปดูครับ นะเพราะหลักการ islam นี่มีชัดเจนเลยครับ การรับประทานเราพูดถึงอาหารที่เป็นฮาลาลันตอยยิบัน เราพูดถึงวิถีชีวิตที่ฮาลาลและก็ตอยยิบ สิ่งที่ดีและมีประโยชน์ วัตถุดิบก็ต้องเป็นสิ่งที่ดี นะครับมีบางสิ่งบางอย่างที่ islam ห้ามโดยสิ้นเชิง นะครับกระบวนการผลิตกระบวนการปรุง ก็ต้องถูกต้องตามหลักการกระบวนการล้าง กระบวนการขนส่งกระบวนการดูแลให้ถึงมือเราก็ ต้องมีกระบวนการที่เรียกว่าฮาลาลันตอยยิบันครับ แล้ว นะฮะ สมัยของท่านรอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมนะครับเมื่อกี้เราก็ได้ฟังไปแล้วนะว่า รอซูลุลลอฮ์เนี่ยครั้งนั้นนี่มีโรคระบาดเกิดขึ้นในสมัยของท่าน นะฮะมาตรการที่สำคัญที่สุด ที่ท่านรอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม ได้นำมาใช้ ในสมัยนั้นนะครับก็คือ คนในห้ามออกคนนอก ห้ามเข้า เพื่อจะจำกัด การแพร่กระจายของเชื้อโรคและแก้ปัญหาในกลุ่มภายในก่อนครับ แล้วมาตรการนี้ ก็ถูกนำมาใช้ในปัจจุบันครับ นะแล้วมันเกิดขึ้นอีกครั้งนะเชื้อโรคนี่ในสมัยของท่านอุมัรอิบนุกอฏอบรอฎิยัลลอฮุอันฮุท่านก็ได้ใช้มาตรการเดียวกันที่จะแก้ไขปัญหาครับ สมัยของท่านรอซูลเนี่ยมีคนเสียชีวิตไปหลายพันคนนะฮะ นั่นคือจากประวัติศาสตร์ที่ได้บันทึกไว้นะครับ ตอนนี้ พี่น้องครับ ผมในฐานะที่ อาจจะเป็นคนทางด้านเศรษฐศาสตร์เป็นคนทางด้านการเงินนะครับ เรามาดูนิดหนึ่งนะฮะว่า จาก เหตุการณ์ครั้งนี้นะครับ เราจะเห็นว่า implication ของ หรือว่าเขาเรียกว่าผลกระทบที่มันเกิดขึ้นของโคโรนาไวรัสทางด้านเศรษฐกิจมีมากแน่ นะครับแต่สิ่งหนึ่งที่ผมอยากจะนำมาเสนอก็คือว่า หลังเกิดขึ้นมาไม่นานนะครับประเทศไทยเราเนี่ยเริ่มมีปัญหาครับเริ่มมีการกักตุน นะครับ สินค้า2ตัวครับหลักๆสินค้าตัวแรกคือ หน้ากากอนามัย สินค้าตัวที่2เจล หรือว่าแอลกอฮอล์สำหรับล้างมือครับ และจนเป็นกลายเป็นปัญหาทางด้านการเมืองจนถึงปัจจุบันนะฮะ สิ่งนี้ครับ หลักการเศรษฐศาสตร์ islam บอกว่าไง นะ บอกว่า ท่านรอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมเนี่ย ได้บอกว่า ผู้ใด ที่กักตุนสินค้า จากนะผู้ใดที่กักตุนสินค้า ดังนั้นเขาอยู่ในฐานะผู้กระทำผิด อยู่ในฐานะเลยนะผู้กระทำผิดครับ หะดีษนี้รายงานโดยมุสลิมนะฮะ แล้วก็ จากหะดีษนี้สั้นๆเนี่ยนะครับสิ่งที่เราได้คืออะไรครับ ถ้าพี่น้องของเราหน้าที่นี้ นะฮะเป็นคนทำมาค้าขาย เป็นเภสัชกร ที่ร้านของเราเนี่ยนะฮะ มี สองอย่างนี้ครับ นะในเรื่องของหน้ากากอนามัยแล้วก็เจลล้างมือนะครับ เราขายตามปกติครับ นะให้ดีเนี่ยเอามาบริจาคด้วยเลย เป็นซะดะกอฮ์ไปครับ นะเมื่อสังคมมันมีปัญหา มันเป็นหน้าที่ของพวกเราไหมล่ะ ที่เราต้องช่วยกันแก้ปัญหา หนึ่งในนั้นคือไม่กักตุนสินค้าครับแล้วก็ทำซอดากอฮ์ต่อครับ นั่นคือสิ่งที่ผมอยากจะเชิญชวนพี่น้องที่เป็นคนค้าคนขายและก็เป็นสัจกรที่อยู่ในที่นี้นะครับ แล้วก็ท่านรอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมยังบอกอีกว่า จะต้องไม่ให้มีการสร้างความเดือดร้อน และจะต้องไม่ให้มีการทำความเดือดร้อน ให้กับฝ่ายหนึ่งฝ่ายใดใน islam เห็นไหมครับเราเป็นคนค้าขาย เรารู้แต่เรากักตุนไว้เนี่ยคนอื่นๆจะได้รับความเดือดร้อน สังคมจะได้รับความเดือดร้อน แล้วเราคิดหรือว่าถ้าสังคมหายไป เราจะอยู่ได้อย่างไร นะครับเพราะฉะนั้นในหลักการเศรษฐศาสตร์ islam เนี่ยเราพูดถึง public interest มาก่อนคำว่า personal interest ความจำเป็นของสังคมเนี่ยจะต้องมาก่อนความจำเป็นของส่วนตัวทุกครั้งในการตัดสินใจทางเศรษฐกิจครับผมนั่นก็หมายความว่า ถ้าหากว่าเรามี นะครับหน้ากากอยู่นะฮะเราบอกว่าไว้ใช้ส่วนตัวก็เก็บไว้นะครับ แต่เก็บไว้เพื่อกักตุนหรือว่าเก็งกำไร เกินควรเนี่ยนะครับไม่ได้ตามหลักการ islam นะครับ นะเพราะฉะนั้นครับพี่น้องครับ ปัญหาของเราคืออะไรฮะ ปัญหาของเราตอนนี้มีหลายชั้นมากเลยนะครับ เกี่ยวกับโคโรนาไวรัสหรือ covid19 เนี่ยครับ ปัญหาตอนนี้คือจริงๆแล้วเราตระหนักหรือไม่ พวกเราตระหนักหรือไม่ว่ามันเป็นปัญหา เป็นสิ่งอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาให้มาและเป็นสิ่งที่เราต้องช่วยกันแก้ไข ตามความสามารถที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาให้มา เราต้องเดินไปด้วยกันในสังคมเราตระหนักไหม ถ้าเราตระหนักแล้ว เรามีความรู้เพียงพอที่จะผลักดันในส่วนใดได้บ้าง ความรู้สำคัญครับตระหนักอย่างเดียวไม่พอ ถ้าเรารู้แล้วครับ เราปฏิบัติหรือยังครับนะพวกเรา ตัวผมเองโดยเฉพาะอย่างยิ่งนะจะ มาหยุดตรงนี้ครับ ตระหนักแล้วรู้แล้ว แต่พอปฏิบัติเนี่ยทำมั่งไม่ทำมั่ง นั่นคือปัญหาของเราครับ เราทำหรือเปล่า ที่บอกว่าให้ทำแบบนี้แบบนี้ให้ล้างมือแบบนี้แบบนี้ นะครับให้ช่วยเหลือพี่น้องแบบนี้แบบนี้เราทำไหม ถ้าเราปฏิบัติแล้วนะครับถูกต้องแล้วนะ เราปฏิบัติอย่างสม่ำเสมอหรือไม่ ยั่งยืนหรือไม่ครับ นั่นคือประเด็นปัญหาหลักปัจจุบันเลยครับ นะ เราบอกว่าเราล้างมือนะ เราทานอาหารสะอาด นะครับแต่10 ครั้งนี้อาจจะสะอาดแค่1 ครั้งครับเป็นฮาลาลันตอยีบันแต่อีก9 ครั้งอาจจะไม่ใช่ครับ เพราะฉะนั้น ถ้าเราทำทุกอย่างสุดความสามารถแล้วนะฮะ เรามีอาวุธหนักอีกตัวนึงครับที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาให้มาครับ เราไม่เหมือน คนที่นอนเป็นมุสลิมหลายๆคนนะครับเราไม่เหมือนนะหลายๆคน เพราะถ้าเราพยายามแล้วอัลลอฮฺบอกว่า ตะวักกัลอะลัลลอฮ์ นะครับ หลังจากนั้นสิ่งอะไรที่เกิดก็เป็นกอดอนกอดาร เป็นสิ่งที่เราตั้งตะวักกัลต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา นะครับนั่นคือ อาวุธหนักที่สำคัญที่สุดของเรา หลังจากที่เรามีความพยายามนะครับ อัลฮัมดุลิลลาฮิฮัมดันกะซีรันกะมาอะมัรอัชฮะดูอัลลาอิลาฮะอิลลัลลอฮ์วะฮดะฮูลาชะรีกะละฮ์ วะอัชฮะดูอันนะมุฮัมมัดันอับดุฮุวะรอซูลุฮ์ อัมมาบะดุฟะยาอิบาดุลลอฮ์ฟะยาอิบาดัลลอฮ์อิตตักุลลอฮ์วะอะละมูอันนัลลอฮะยุฮิบบุลมุการิมินอุมูร الحمد لله الحمد لله أمرا كما أمر أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له أما بعد فيا عباد الله اتقوا الله واعلموا أن الله يحب مكارم الأمور. My brothers in Islam, you know that now is outbreak of the COVID-19 or coronavirus. So we as Muslims, we should be able to go back to the principle of Islam, go back to our iman, go back to our practices, and also go back to our ethical and moral values and principles to deal with these issues.
We witnessed in the past almost 2 months that in Thailand itself, also in other countries in the world, there are a lot of deaths caused by this virus. So a lot of people ask, what's going on? What's happening? Why a lot of people have been killed by this virus? So as a Muslim, we have to look back, return to our root. Look at the examples of the Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Look at the principle of Islam. How Muslims in the past dealt with the issues. But the first thing you have to understand and you have to believe that virus, coronavirus, is from Allah subhanahu wa ta'ala. That is your first stand in these issues. Then you look at the practices of the Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam. No one in and no one out. That's what he did during the time of the outbreak of the disease in Medina. And if you are, the sellers, make sure, you don't hoot, during this time. Even, after this, you should sell the mask, the gels, in the same price that you used to sell before. So, with the short time that I have, I would like to remind all of us here in this mosque that we follow whatever measures, whatever activities of the universities, the authorities, of the health ministries ask us to do during this time. And also we pray, we make dua from Allah subhanahu wa ta'ala that make us strength to go through these problems and protect our life during this time. Because Allah is the best protector. Allahumma salli ala Muhammad wa ala alihi Muhammad.
กมาศ็อลลัยตะอะลาอิบรอฮีม วะอะลาอาลีอิบรอฮีม ฟิลอาลามีนอินนะกะอามีนุมมะญีด อัลลอฮุมมะร็อบบะนาลาตุซิกกุลูบะนา บะดะอิซฮะดัยตะนา วะฮับลานามินละดุนกะเราะห์มะตันอินนะฮูอันตัลวะฮาบ ร็อบบะนาลาตัจอัลฟีกุลูบินากิลลัลลิลลซีนะอามานู ร็อบบะนาอินนะกะเราะอูฟุรเราะฮีม ร็อบบะนาอาตินาฟิดดุนยาฮะซะนะฮ์ วะฟิลอาคิเราะติฮะซะนะฮ์วะกินาอะซาบันนาร์ อิบาดัลลอฮ์อินนัลลอฮ์ยะมุรุบิลอัดลิวัลอิห์ซานวะอีตาอิซิลกุรบาวะยันฮาอันิลฟะฮชาอิวัลมุนกัรวัลบัฆยะอิซุกุมละอัลละกุมตะซักกะรูน